ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่โรงแรม Grand Hyatt Erawan แถวเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองนะคะ ก็อันนี้เรามาทานเป็นแบบดินเนอร์เนาะสองคน แล้วก็ราคาตกคนละประมาณ พันแปดร้อย บาทนะคะ ซึ่งอันนี้เราได้เป็น voucher มาเนาะก็เลยมาทานแบบฟรีๆเลยนั่นเองเนาะไปไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นโซนพวกอาหารอินเดียแล้วก็อาหารเรียกน้ำย่อยเนาะก็จะมีพวกแบบว่าแซลมอน smoked salmon มีพวกชีสกับประเทศไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรเนาะแล้วก็แบบเหมือนเหมือนตักมาแบบทีละนิดทีละนิดเนาะแล้วก็พวกมันจะมีพวกขนมปังกับชีสอะไรอย่างเงี้ยของแนวแบบฝรั่งเนาะซึ่งอันเนี้ยเรารู้สึกว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ก็ทานได้อยู่เนาะมาดูเป็นแบบว่าพวกเป็ดย่างหรือว่าพวกแบบซีฟู้ดทะเลอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยคือเลิศไปหมดเลยอะคือมันจะแบบมีพวก gratin มี คือมีแบบพวกเนื้อแกะแล้วก็พวกเนื้อวัวด้วยนะคะ แต่ส่วนตัวเราทานพวกซีฟู้ดมากกว่าเนาะก็จะเป็นกุ้งอะไรเงี้ยแซลมอน พวกปลาต่างๆเนาะอืมรวมถึงพวกคาโบนาร่าอย่างงี้ก็สามารถออเดอร์ได้เลย พวกพาสต้าค่ะ สามารถสั่งเส้นได้ แล้วก็รวมถึงว่ามีซาชิมิที่แบบว่าเลิศมากเธอ คือมันแบบแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย คือหรือว่าอากามิคือสดมาก แล้วก็ปูนี่คือแบบเลิศจริงๆนะคะ เดี๋ยวไปดูพี่ชายเรารีวิวกัน
ก็ไม่ได้ทอดทิ้งไว้ไง
อ่า น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
มันเลยไม่ได้แบบ เอามากินกับอะไรไม่รู้อ๋อมากินกับปูอะไร แต่เพิ่งไปล้างมือเลยนะใช้มือแล้ว
กินปูต้องใช้มืออยู่แล้ว ถึงจะแซ่บ
แล้วแต่รอบนี้รสปรุงมาดี อืม อืม
เป็นไงฟิน
ครับ
สรุปคืออะไรอาหารไทย the best
ใช่ ว่าซีฟู้ด the best
หลังจากที่เราทานของคาวแบบอิ่มแบบสะใจแล้วนะคะเราก็มาดูของหวานกันบ้างเพราะว่าของหวานมันน่ากินมาก แกคือเค้กมันแบบมันเยอะจริงๆแล้วมันหลากหลายมากคือจำชื่อไม่ได้แต่ดูจากหน้าตาแล้วแบบ เราคือเราตักทุกเมนูเลยอะเราเราก็แบ่งคนละครึ่งกับพี่ชายเนาะว่าเดี๋ยวมาดูพวกเราสองคนนะคะรีวิวรสชาติกันดีกว่าค่ะ
เป็น กินครีม นี่ขึ้นแรงหนึ่ง
ยังหนึ่งแล้วหมดแล้วด้วย อร่อย
อร่อยแต่แบบไม่ถูกมันแบบ มันครีมชีสนะมันมันคือหวานหวานจากอะไรไม่รู้ แดงๆคืออะไรไม่รู้ราสเบอร์รี่
มันคือราสเบอร์รี่
เออนัวๆมันแบบเปรี้ยวนิดนึงหวานนิดนึงแบบนัว
เราไม่เคยกินราสเบอร์รี่ปะ เออ มาอัปเกรดลิ้นชัดๆอร่อยอ่ะ หมดไปแล้วอ่ะเหลือแค่นี้แหละหลักฐาน
แล้วจำไม่ได้ด้วยอันแรกกินอะไรแบบ อ๋อบลูเบอร์รี่ครีมบลูเบอร์รี่ครีม
อันนี้อร่อยกว่าบลูเบอร์รี่อีกอ่ะเออ
อันนี้ต่อเลยนะ
อ่า
ไม่หรือว่านี่ดีอันไหนดี
อ่ะแล้วแต่
อันนี้ก็ได้
เออทำเลย
มันคือส้มอะไรสักอย่าง ตรงกลางแตก
ว้าว สวยอ่ะ
อุ้ยก็คืออะไรวะ
ไม่รู้ แต่มันดูดีมาก
มันดูน่ากินนะ มา
อ่ะลองซิมเบิง
ต้องถ่ายขนาดนี้เหรอ
เออ
ไม่รู้ของของคาวเราไม่ได้ขายขนาดนั้นมาของหวานเราถ่ายเฮ้ยมันดูเหมือนจานอาหารไปกินได้นะ มันพลาสติกอะ มันน่าจะคืออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ white choc
น่าจะใช่นะทำเป็นแฟนอาชิม อร่อยไหม
อืม
เลิศ
น่าต่างกับเมื่อกี้
นุ่มนวล
อืมคือเหมือนชีสกับส้มแล้วก็
มีฐาน
ข้างล่างมันคือแครอทวะใช่ปะวะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม ไม่รู้
จำได้แล้วมันคือส้มกับแครอท
เข้านะอร่อยอ่ะ
โอ
สรุปคือมื้อนี้กินเค้กไป
้ต้องลองต้องลองต้องลอง
สิบสอง ชิ้น เมนูที่ห้ามพลาดคือกุ้งปูนึ่งแซลมอนซูชิเนื้อแกะเป็ดย่างแล้วก็
เค้ก
ส่วนเมนูที่ไม่ชอบทานก็จะมีพวกขนมปังนะคะ
มาก
แล้วก็พวกอาหารอินเดีย มาลองทานกันเยอะๆนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ